สวัสดีค่ะ
กลับมาพบพวกเรา
แห่ม
แห่มา
เยมา
าดู
ดู
วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของ
ค่ะ
MEYOU
มิวยู
มิวยู
ก็
อ่ะ
กับเพลงที่ชื่อว่ากอดหมอนอ่ะ
กอดหมอนอ่ะเพลงชื่อกอดหมอนเนาะไม่
อืม
ใช
มีชื่อภาษาอังกฤษ
่ ปกก็
อ่ะตั้งชื่อภาษาอังกฤษให้
มีไหม
คือ
เขาสิตั้งชื่อภาษาอังกฤษให้เขา
กอดหมอนเหรอ
อืม
กูดไนท์
ฮักพิวโล
กู
ไม่ได้บอกว่ามันทำเป็นแบบนั้น
มันต้องแบบ
ต้องแบบ
เอาเหรอพิโลฮัก
โลลี่
กอดหมอนเอออะไรเงี้ย
เออเออ feel นั้น
อ๋อ
กอดหมอนแบบ
trust
ถ้าสมมติว่าโฆษณาข้าวแบบขนมขนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยากมีอะไรมาวางอะไรเงี้ยเออได้แต่ว่าจ้างรีแอคอะยาก
จ้างติดต่องานก็ได้ เออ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 เอา เอาให้หน่อย
จริงๆเนี่ยเนี่ยว่างหมดเลยเนี่ยจริงๆ
เอาแบบนั้นแหละขนม
ยาก
เดี๋ยวเอากล่องนี้ออกแล้ววางสินค้าได้นี่เดี๋ยวเอาน้องออกก่อน
ไกลไปเขาบอกว่าไกลไป
เดี๋ยวฉันหาโต๊ะหาโต๊ะมาวางตรงนี้ปุ๊บแล้วก็
ลูกโป่ง อ่ะถ้าใกล้
จริง
วางเรียงปรึบ
กว่านี้ อ่ะสมมติสมมติสินค้าอะไรดีวะ
ก็คือเอามาวางไว้ที่นั่งชั้นเลยก็ได้
ปิดหน้าได้ไหม
เดี๋ยวจะตั้งโต๊ะเหมือนพี่เอิร์ก ที่กินข้าวอ่ะ
จริง
อ๋อแล้วก็
แล้ววางอย่างนี้เลยเออ
ถูก จริง จะบอกว่าสามารถติดต่อติดติดต่อโฆษณามาได้นะแบบ
อ่ะเราไปดู อือหือ ใช่
จะเขาเรียกอะไรนะจะอยากจะโปรโมทขนมอะไรเงี้ยได้หมดเลยเพราะว่าเหมือนเราก็จะหาเขาเรียกอะไร budget ตรงนี้เนาะมาทำคลิปต่อไปด้วย
ต่อต่อไปใช่จริงๆไม่ใช่แค่ขนมเนาะจริง
คลิปดีๆทุกอย่าง
ไม่ใช่แค่ขนมอะไรก็ได้เนาะแต่ต้องแต่ไม่ใช่เว็บการพนันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวโดนจับ
<laughs> เดี๋ยวโดนจับเออ
ผิดกฎหมายไม่ขอรับนะคะ
ไม่แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อผมก็ไม่จ้างครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เว็บพนันนะหมายถึงว่าคนขายขนม
ผมก็ไม่จ้างพวกพี่ครับ อ่ะไปดูคลิปมิว
ไม่ใช่ของกูหรอกค่ะ
ไปก่อนหมอน
เพลงชื่อว่ากอดหมอน
อุ้ยดูสีเหมือนจะเศร้านะ
อืม
เหมือนจะเหงา
จริง
อีกแล้ว
เลยอะ
อุ้ยเก็บภาพไปไหน
ไม่รู้ว่าเธอจะไปจริงๆ ยอมรับไม่ได้ตั้งตัวไว้
ลากกระเป๋าด้วยความ
เพลงคล้ายๆ
ก่อน
โกรธด้วยนะ
แบบนี้เลยอ่ะเป็นแบบ
แต่หากว่าในตอนนี้
เป็นสไตล์เขาเลยอ่ะ
อยากอ้อนวอนจะได้ไหม
เออ
อุ้ย
ถ้ารู้ว่าเธอจะไปจริงๆ
อ๋อตอนมาตอนมา อ่า
คงไม่ทำอย่างนั้นคราวก่อน ก็คงจะกอดเธอแทนกอดหมอนในวันนั้น
นี่ไง
ตอนนั้นที่ฉันนั้นเดิน
โลลี่จริงๆด้วยว่าวาน
จริง
ไปจากเธอทิ้งให้เธอนั่งร้องไห้พูดไม่ดีเลยกับเธอทำให้เธอต้องเสียใจตอนนั้นเราทะเลาะและฉันก็ไม่ได้ง้อเพราะไม่รู้ว่าเธอสำคัญเท่าไร
เหงาเลย
ถ้าเธอกลับมาฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเสียใจ คนคนนี้ที่พลาดไปในวันนี้เพิ่งเข้าใจว่าเสียเธอไปไม่ได้ ถ้ารู้สักนิดว่าในวันนั้นจะได้กอดเธอเป็นวันสุดท้าย จะกอดเธอไว้ข้างกายอ้อนวอนไม่ให้เธอไป เพิ่งรู้เมื่อเธอจากไปว่าอะไรมันไม่เคยเหมือนก่อนถ้ารู้อย่างนี้จะไม่รีบไปได้ไหมกลับมาหาก่อนอยากกลับมากอดเธอแทนกอดหมอนแล้วตอนนี้
น้องน้องชื่ออะไรนะจีจี้ปะ จี้ ด้วยให้รูปหัวใจด้วยนะ
ตอนนั้นที่ฉันนั้นเดินไปจากเธอทิ้งให้เธอนั่งร้องไห้พูดไม่ดีเลยกับเธอทำให้เธอต้องเสียใจตอนนั้นเราทะเลาะ
แต่ผู้ชายก็ดู in love นะ
จริง
และฉันก็ไม่ได้ง้อ
ทำไมถึงเลิกล่ะ
เหตุการณ์อะไรนะ
เพราะไม่รู้ว่าเธอสำคัญเท่าไร ถ้าเธอกลับมาฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
นี่ไง
คนคนนี้ที่พลาดไปในวันนี้เพิ่งเข้าใจว่าเสียเธอไปไม่ได้ เธอรู้สักนิดว่าในวันนั้นจะได้กอดเธอเป็นวันสุดท้าย จะกอดเธอไว้ข้างกายอ้อนวอนไม่ให้เธอไป
สี่ตอน สี่ เอ็ม วีตอนรักกันกับตอนทะเลาะกันแล้วนี่คนละเรื่องเลย
จริง
โอ
จริง้
โอ้โอ้โอ้ No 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 ถ้าเธอกลับมาฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
อะไรอะ
คนคนนี้ที่พลาดไปในวันนี้เพิ่งเข้าใจ
กบลูก แม่จะไม่ให้กูอีกทำไม
ว่าเสียเธอไปไม่ได้
เลิกกันแล้วนะ
เธอรู้สักนิดว่าในวันนั้นจะได้กอดเธอเป็นวันสุดท้ายจะกอดเธอไว้ข้างกายอ้อนวอนไม่ให้เธอไป
แก เอ้าเขาก็รักกันอยู่ค่ะพี่ ก็ไปอยู่ดี
ไปอยู่ดี
ถ้าเธอกลับมาฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
กอดครั้งสุดท้าย
เสียใจ
คนคนนี้ที่พลาดไปในวันนี้เพิ่งเข้าใจ ว่าเสียเธอไปไม่ได้
เขาไม่ได้บอกเหตุการณ์เนาะว่าเหตุการณ์อะไร
จริง
ทำไม
ที่
อืม
ทำให้ต้องแยกจาก
เลิก
อืมอืม
ใช่แต่ในเนื้อเพลงก็คือผู้ชายเป็นคนผิด
แต่ดีอืม
พอเขาเหมือนเขาบอกอยู่เนาะว่าเขาผิดเอง
อืม เออจะไม่ทำให้เสียใจอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม จะบอกว่าถ้าคนแบบเกิดเหตุการณ์นี้อยู่อ่ะมันก็จะอินเนาะโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องไปไปพาให้เขาคิดในเวเดียวกันกับกับ
อืม
เอ็ม วี อะนะปะ แค่แบบแค่ดูแค่ดูสถานการณ์ว่าเออต้นดีปลาย
อืมอืม
แบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
ไปเลิก
ระหว่างนั้นก็คือเป็นเรื่องของแต่ละคนไปไปเติมเองอืม
เออ เออ จริงเออเออถูกก็คือไปดูสถานการณ์ในชีวิตเองว่าเคย <laughs> เคยเหมือนกับว่าฉันเจออะไรมาก็คือถ้าสมมติเราฟังเฉยๆเราไม่ดู
อืม
เอ็ม วี อ่ะเราก็จะนึกถึงแบบเรื่องที่เราผ่านมาว่าแบบเอออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่
ก็เรื่องของเขาเราเป็นใคร
<laughs> เราเป็นคน
คนซื้อ
<laughs> อันนี้ถูก
เอ้าอยากรู้ไง <laughs> คนไทยเท่ากับสนใจทุกเรื่อง
<laughs>
จริง
ว้าว
ซึ่งเราก็จะติดเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเอาเรื่องตัวเองไปใส่นะแต่เราจะมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ย
ทำไมไม่บอ
จริง
นึกออกปะ
กวะเออ
เออ
<laughs> ขัดใจ
ทำไมวะ
ทำไมวะ
ผู้ชายไปทำอะไรวะ
เออแบบ
เขิน
อะไรเงี้ย
ทำไม
เลยอะ
นึกออกปะ
ทำไมอยู่ดีๆผู้หญิงเดินออกไปแล้วทำไมวะก็ยังรักกันดีอยู่แล้วเป็นอะไรวะทำไมไม่
ถ้าสมมติเราเป็น
เออ
บอกกูวะ
จริง
เออ
สมมติถ้าเราเป็นชาวเน็ตเนาะชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งก็จะไปคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ว่าพอดีหนูเป็นคนไทยค่ะ <laughs> รบกวนช่วยส่งข้อความมาบอกเพิ่มได้ไหม
จริ ง
ว่า
หลั
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
งไมค์ หลังไมค์ ดี เอ็มมาบอกหน่อย
หลังไมค์ดีเอ็มไปเลยจ้า
หลังไมค์ ดีเอ็มมาได้ไหมคะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
เอ้า
<laughs> มันจะมีประโยคนึงที่เขาบอกว่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับเรามาก <laughs> เรื่องนี้สำคัญสำหรับเรามากช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมกระซิบทีอะไรเงี้ย
จริง
<laughs> เยอะมาก
<laughs>
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบใน เอ็ม วี นี้ก็คือที่บอกเนาะว่าเขาจะเกรดสีคนละสีเลยก็คือสมัยรักกันเขาจะเกรดสีแบบสีออกเป็นโทนเหลืองๆเนาะโทนแบบ
อืม
เออวง
อุ่น
อบอุ่นอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ วง
แต่พอเป็นแบบว่าถ้ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น something เกิดขึ้นจะเป็นแบบโทนหม่นโทนฟ้าไปเลย สีโทนแบบเงาเงาแล้วก็แบบสื่อว่า
อืม คนสีสื่อ
ไปเลย
เออตอน
อารมณ์
เนาะ
นี้คือช่วงช่วงที่แบบไม่มีเธอแล้วกับช่วงที่มีเธออยู่ก็คือบรรยากาศมันต่างกันอืม
อืมอืม
อืม
เขาทำเพลงเหงานี่ว่าเพลงเหงาส่วนใหญ่เขาจะแบบเนี่ยอารมณ์ประมาณ
เสียงเขาด้วยแหละด้วยเสียงเขาแบบ
เออเราเนาะ
เวลาเขาร้องเพลงมันจะดูเหงาเหงาอ่ะ
ก็ที่เห็นนะคือไม่ได้มีรายได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้ามาติดตามพวกเราเยอะๆได้กดไลค์กดแชร์กดได้หมดเลยยิ่งเข้ามาดูเยอะๆก็คือ
แล้วก็มีสปอน มาสปอนได้
สปอนได้อีเมลขึ้น
ก็คือ
กดแตงก็ได้
ตึ๊ด
ใช่ไหม
กดแตงข้างล่างอ่ะ
ใช่ ก็จะบอกว่าที่มาดูทุกคนเข้ามาดูอ่ะก็คือรายได้เข้าเจ้าของลิขสิทธิ์หมดเลยนะ <laughs> ก็คือพวกเรา
เจ้าของเพลง
ไม่ได้ใช่ก็คือถ้าอยากสนับสนุนเราก็กดเนาะ Super Thanks อะไรเงี้ยก็ให้ได้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ เราทำด้วย passion
ใช่
อืม
แต่อย่าลืมมาสปอนได้นะถึงเราจะมี passion แต่เราก็ต้องการสปอนอยู่
ใช่ บางทีก็บางทีก็ไม่อยากจะ
ป่ะ
passion อย่างเดียว
จริงอ่ะปิดคลิปพวกเรา
โอเคยังไงนะคะก็อย่าลืมไปติดตามเพลงใหม่ของ MEYOU เนาะกับเพลงกอดหมอนนะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยทั้งสี่ช่องทางเหมือนเดิม YouTube TikTok Facebook และ X
ก็หวังเห็นชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆเป็นจะพเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปเล่นแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็เลย ก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
นะ
ไม่พูดใหม่ด้วยนะ
จริง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิ้นพรัน
พรันมาก